วันนี้หลวงพี่ประเสริฐติสรโนสามเณรสุรชัยสิริโพ ก็กำลัง ออกเชื่อมแผงเหล็กเออออกเชื่อมแผงเหล็ก ออกเชื่อมแผงเหล็ก ในการ พัฒนาวัดหนองหัวฟาน หลวงพี่เหล็กเหล็กมาครบไหมนับดูไหมล่ะ นับนับดูเหล็กไหมว่ามาครบไหมสิบสองเส้นนะ กี่เส้นนับยัง ให้ครบไหม ครับ เหล็กสิบสอง
เจ็ดเส้นเจ็ดตัวละเจ็ดแผ่นเลย
เออเออเออทั้งหมดสิบสองเส้นน่ะที่สั่งมา ที่สั่งมาสิบสองเส้น หนึ่งสองสามสี่ห้า